หม่อมดิวก็คือหม่อมดิวหนูรัตก็คือหนูรัตคนเกิดมากัดลิ้นไม่ได้มีคนเดียวบนโลกคนเกิดมานั่งบนวีลแชร์ก็ไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใส่ชุดไทยนั่งบนวีลแชร์ก็ไม่ได้มีคนเดียวในโลกแต่มันคือสิ่งที่คุณคิดกันไปเอง แต่สิ่งแรกที่นาราลงภาพไป นาราไม่ได้บอกว่าหนูรัตแต่งเป็นใครหม่อมดิวแต่งเป็นใคร ทุกคนสามารถใส่ชุดไทยได้ ครั้งนี้นะคะจะเป็นไลฟ์สดที่นาราเนี่ยจะไลฟ์ครั้งเดียวแล้วก็จบในสิ่งที่นาราทำไปเชื่อว่าไลฟ์เนี่ยมีหลายคนเนี่ยที่เข้าใจในตัวนารากับสิ่งที่นาราทำแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเนี่ยที่ไม่เข้าใจและผิดหวังในตัวนาราก่อนอื่นเลยนะนาราเนี่ยไม่อยากขอโทษใครเลยเพราะว่านาราสิ่งที่นาราทำเนี่ยพูดตรงๆนะสิ่งที่นาราทำลงไปเนี่ยหลายคนจะเห็นภาพหนูรัต ที่ถ่ายรูปบนวีลแชร์แล้วก็หม่อมดิวซึ่ง มันก็กลายเป็นคนที่แชร์เยอะคนที่ดราม่าคนที่ด่านาราจนมันกลายไปถึงในเรื่องของการโปรโมทแอปแอปหนึ่งซึ่งนาราก็โดนยกเลิกงานไปแล้วแต่ครั้งเนี้ยเราอ่ะก็อยากจะมาบอกให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดแล้วปัจจัยที่เราทำนั่นคืออะไร เช็ดชูว่าเขาแต่ไม่มีจะกินคนที่คุณเชิดชูเขาสุขสบายเข้าใจนาราไม่ต้องขอโทษนารานาราไม่ขอโทษใครอยู่แล้วเรื่องนี้ เรื่องอ่ะนาราพูดเลยนะคะอ่ะฝากแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นาราด้วยนาราขอให้คนกดไลค์กดแชร์นะคะเริ่มเกิดจากที่นาเนี่ยได้เอาหนูรัตกับหม่อมดิวนะคะมาถ่ายรูปโดยการที่นาเนี่ยเอาเซรั่มเนี่ยให้ แล้วก็เกิดการที่ให้หนูรัตเนี่ยลงและตัวนาราก็ลงด้วยซึ่งนารารู้สึกว่าสิ่งที่นาราทำไปเนี่ยอันดับแรกเนี่ยนารามีความตั้งใจที่อยากจะทำภาพนี้อยู่แล้วและนาราก็ทำได้นาราจะไม่แอบแอบโกหกว่าอุ๊ยฉันไม่มีเจตนาฉันไม่มีการไม่ตั้งใจตรงนี้นาราตั้งใจและนาราก็มีเจตนาที่จะทำและนาราก็ใช้ความคิดที่จะทำมาอยู่แล้ว แต่สิ่งแรกที่นาราลงภาพไป นาราไม่ได้บอกว่าหนูรัตแต่งเป็นใครหม่อมดิวแต่งเป็นใคร ทุกคนสามารถใส่ชุดไทยได้ ทุกคนสามารถใส่ชุดไทยได้และคนที่ใส่ชุดไทยนั่งบนวีลแชร์ก็มีเป็นพันๆคนบนโลกนี้ และจะมาบอกว่า เฮ้ย มึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องคือจะบอกเราไม่ได้เล่นนาราทำงาน ชุดไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เขาไม่ได้ห้ามว่าคนนี้ห้ามใส่คนนู้นห้ามใส่เราใส่ชุดไทยเพราะความสวยงาม บุคลิกที่ทำเนี่ย สิ่งที่ทำมันไม่ผิดกฎหมายไม่เข้ามาตราที่ว่าเพียงแต่คิดใช่และนางรู้สึกว่าสิ่งที่นางทำไปเนี่ย ตัวละครมีเยอะแยะมากมายบนโลกทีวี หญิงเล็กคนเล่นคนเป็นคนพิการคนเล่นเป็นคนนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งหนึ่งมันเป็นโลกโซเชียลคือด้วยความที่คนบนโลกโซเชียลเนี่ย มีดราม่าเยอะจนเกินไปจนหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าทำอะไรแต่ตัวนาราเนี่ยกล้าที่จะทำนาราให้คนใส่ชุดไทยเนี่ยให้หนูรัตใส่ชุดไทยเนี่ยเพราะนารารู้สึกว่ามันสวย นารารู้สึกว่าอยากให้หนูรัตใส่ชุดไทยอยากให้หม่อมดิวใส่ชุดไทย และเอาเซรั่มมาให้เขา สุดท้ายแล้วจะบอกว่านาราเหยียบย่ำหัวใจนารา ทำให้คนไทยเจ็บปวด คุณโยงไปเองว่าเขาคือใคร คุณสามารถโยงได้ว่าเขาเป็นหญิงเล็ก คุณสามารถโยงให้เขาเป็นใครก็ได้ ตามที่คุณด่าฉันแต่ตัวฉันเจ้าของรูปยังไม่ได้บอกเลยว่าเขาคือใคร เข้าใจใช่ไหมว่านารายังไม่ได้บอกเลยว่าเขาคือใคร สุดท้ายแล้วคุณโยงเองว่าเป็นคนนู้นเป็นคนนี้เป็นคนนั้นและมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉัน อย่ามานั่งบอกว่าอีนาราบาปขอให้เข้าตัวเองนู่นนี่นั่นสุดท้ายที่มึงพูดอ่ะมึงอยากให้เขาเป็นคนนั้นอ่ะมึงแช่งเขาเอง คุณแช่งในตัวเขาเอง ถูกปะ ผิดหวังกับนาราเพราะอะไรอ่ะก็เพราะคุณคิดเองไงคิดว่าคนนั้นเขาคือใคร และนาราก็ไม่มีเจตนาที่จะบอกว่า ฉันเอาคนนี้มาเป็นคนนี้ฉันไม่ได้บอกฉันก็บอกว่าหนูรัตหม่อมดิวหม่อมดิวก็คือหม่อมดิวหนูรัตก็คือหนูรัต คนเกิดมากัดลิ้นไม่ได้มีคนเดียวบนโลก คนเกิดมานั่งบนวีลแชร์ ก็ไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใส่ชุดไทยนั่งบนวีลแชร์ก็ไม่ได้มีคนเดียวในโลกแต่มันคือสิ่งที่คุณคิดกันไปเอง แล้วมาด่าฉัน นาราให้หนูรัตเป็นหม่อมแม่ นาราให้หนูรัตเป็นหญิงเล็กนาราให้หนูรัตเป็นใคร นารายังไม่ได้ระบุเลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณอยากให้เขาเป็นอะไรคุณพูดเองคุณไม่ได้มาสนใจคอนเทนต์ฉันคอนเทนต์ฉันเอาเซรั่มมาให้หม่อมดิวกับหนูรัตนะ แต่คุณตีโพยตีพายกันเองไงแล้วจะมาโทษฉันทำไม และอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้นะต้องบอกคนแบบว่าเฮ้ยไม่ได้แถนะคะ นั่นคือสิ่งที่ฉันอยากให้เป็น แล้วพวกคุณก็อยากให้เป็นกันเอง จะมานั่งบอกว่านาราแถ กูแถเรื่องอะไรอ่ะ กูยังไม่ได้บอกเลยว่าหนูรัตเป็นใครหม่อมดิวเป็นใครฉันเอาเซรั่มมาให้หม่อมรัตหม่อมดิวจบ แต่คุณโยงไปเองให้เขาเป็นคนนู้นให้เขาเป็นคนนี้ให้เขาเป็นคนนั้น แล้วฉันจะแถทำไมอ่ะ คุณคิดไปเองแล้วมานั่งบอก โอ๊ยฉันเสียใจมันเหยียบย่ำหัวใจคนไทย เอาตรงไหมอ่ะ ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าเขาเป็นใคร แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้นาราเข้าใจเลย ซึ่งหลายคนเนี่ยอันนี้นาราต้องกราบขอโทษ ที่คนจะบอกว่านาราเนี่ยเหยียบย่ำหรือว่าล้อเลียน คนที่พิการ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆนาราไม่มีเจตนาที่จะเหยียบย่ำคนพิการคนคอมเมนต์บอกว่าผิดหวังในตัวนาราที่นาราช่วยคนผิดหวังในตัวนาราที่นาราเนี่ย เคยช่วยคนมาก่อนไม่ต้องมาผิดหวังในตัวนารา เพราะไม่ได้ช่วยอะไรนาราอยู่แล้ว นาราช่วยคนก็คือเงินของนาราเองไม่ต้องมาผิดหวัง และนาจะบอกเลยนะ นาราไม่มีเจตนาล้อคนพิการ นั่นคือการแสดงที่นาราทำบนโลกโซเชียล คนบนโลกโซเชียล โอเคมีชอบบ้างไม่ชอบบ้างนารามึงล้อเลียนคนพิการ มึงเนี่ยต่อต้านให้สิทธิเท่าเทียมกันมาตลอดแต่ทำไมมึงถึงมาล้อเลียนคนพิการบูลลี่อย่างนี้ ซึ่งอันนั้นน่ะ คุณก็ตัดสินด้วยกันของคุณเองแต่นาราอยากจะบอกว่า วีลแชร์มันไม่ได้สำหรับคนพิการอย่างเดียว วีลแชร์มันไม่ได้สำหรับคนพิการอย่างเดียว วีลแชร์เนี่ย คนไม่สบายก็นั่งได้คนเจ็บขา2 นาทีก็นั่งได้ใช้ในการแสดงก็นั่งได้คนไม่สบายไปหาหมอปวดท้องก็นั่งได้ คนเดินไม่ไหว ก็สามารถนั่งวีลแชร์ได้ ถึงนาราบอกว่าถ้าสมมตินาราจะเหยียบย่ำคนที่เป็นพิการจริงๆนะฟังนะที่คนเอาไปด่านาราใน TikTok นู่นนี่นั่นนะนาราเนี่ยจะทำตาบอดและเดินทำเป็นเก็บเงินนาราเนี่ยจะทำแขนขาขาดและล้อเลียนแบบสนุกสนานนั่นคือจิตใจที่นาราจะล้อเลียนคนพิการ ก็แค่นั้น ถึงอยากจะบอก FC ทุกคนว่าผิดหวังในตัวไม่ต้องผิดหวังเลย เพราะทุกวันนี้เจอคนพิการก็ให้เงินเขาตลอด เพราะเขาเป็นคน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ